สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะก็จะมาปอกสละนะคะ สละนี้ซื้อมานะคะ3 วันที่แล้วนะคะ ก็กิโลละ 70 ดอลโอ้ไม่ใช่ขออภัยค่ะกิโลละ 70 บาทค่ะ ค่ะก็จะมาปอกนะคะสำหรับทานหลังอาหารนะคะ ไม่ชอบสละมากเลยค่ะ ค่ะรสชาติเขาออก เปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเราจะมาปอกกันค่ะ เพื่อนคะก็ มีน้ำไว้สำหรับล้างนะคะ นี่ค่ะ สะเด็ดน้ำแล้วก็เอาวางไว้ที่จานค่ะ อันนี้ก็ใส่ถ้วย ตัดหัวตัดก้นเนาะ เปลี่ยนน้ำก่อนนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ลูกชายนะคะกำลัง ดูวิดีโอให้แฟนคลับนะคะ คือตอบคอมเมนต์นะคะ บอกว่าอุ้ยช่วยมามีหน่อยงานเยอะมาก งานเยอะมากนะคะ ค่ะก็ไม่นั่ง กำลังดูวิดีโอให้ แฟนคลับอยู่ค่ะตอนนี้ คุณผู้ชมคะ ถ้าใครชอบสละนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ค่ะสละก็เป็นผลไม้ชั้นสูงนะคะคุณผู้ชม ผลไม้แบบราชินี เขามีรสชาติเปรี้ยวหวานอร่อยมากๆค่ะ ก็จะมีเม็ดใหญ่ๆนี่แหละ ก็คือเนื้อเขาจะน้อยนะคะ ก็ดูดๆเอานะคะคุณผู้ชม ดูดๆแหนๆแคะๆนะคะ เวลากินนะคะ ก็จะอร่อยมากๆค่ะ ใครไม่ชอบก็ถือว่า <laughs> วาสนาไม่ถึงของดีเนาะนะคะ จริงๆแล้วเขาก็ปลูกอย่างลำบากนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าต้นเขาก็มีหนามเนาะ มีหนามอะไรเงี้ย เวลาจัดการดูแลเนี่ยมันก็ค่อนข้างอันตราย เวลาเดินอาจจะเหยียบหนามได้นะคะ ค่ะมีแต่เม็ดใหญ่ๆเห็นไหมคะ สวยไหมโอเค คุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยแกะใหม่ทานใหม่นะคะ นี่ได้ที่ได้นะคะคุณผู้ชม นี่ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปทานสละก่อนนะคะ ชอบมากของโปรดแกะกินให้ดูสักลูกหวาน หวานมากคุณผู้ชม
I like me. I really
เนื้อค่อนข้างเยอะ ลูกใหญ่
Me.
ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บาย